เรียกชื่อท่ารำทางนาฏศิลป์ไทย ซึ่งเป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้เรียกชื่อท่ารำ เช่น ตั้งวง จีบ สลัดมือ ม้วนมือ โย้ตัว โยกตัว กล่อมไหล่ค่ะ ท่าที่หนึ่ง จีบคว่ำ การคว่ำฝ่ามือให้ปลายนิ้วชี้ลง หักข้อมือเข้าหาลำแขนค่ะ ต่อไปค่ะ จีบหงาย คือการหงายฝ่ามือให้ปลายนิ้วชี้ขึ้น ถ้าอยู่ระดับหน้าท้องจะเรียกว่าจีบหงายชายพกค่ะ ต่อไปค่ะ จีบปรกหน้า คือการจีบคล้ายกับจีบหงายนะคะ แต่หันจีบเข้าหาลำตัวด้านหน้า แขนและมืออยู่ด้านหน้า ตั้งลำแขนขึ้น และหันจีบเข้าหาส่วนหน้าผากค่ะ ต่อไปนะคะ จีบปรกข้างค่ะ คือการจีบที่คล้ายกับจีบปกหน้า แต่จะหันจีบเข้าหาด้านข้างของศีรษะนะคะ ลำแขนตั้งอยู่ข้างๆระดับเดียวกับวงบนค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในเรื่องของการตั้งวงกันบ้างนะคะ จะแบ่งออกเป็นสามระดับดังนี้ค่ะ หนึ่ง วงบน สอง วงกลาง สาม วงล่างค่ะ วงบน คือการยกแขนไปด้านข้างของลำตัวนะคะ ทอดศอกให้โค้ง ตั้งมือแบขึ้นทั้งสี่นิ้ว ปลายนิ้วอยู่ระดับแง่ศีรษะ หันฝ่ามือออกนะคะ แล้วก็หักข้อมือเข้าหาลำแขนค่ะ ต่อไปค่ะ วงกลาง คือการกางแขนออกข้างลำตัวให้เป็นวงโค้งนะคะ ตั้งข้อมือขึ้น นิ้วทั้งสี่เรียงชิดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือ ให้ระดับปลายนิ้วทั้งสองข้างสูงเท่าระดับหัวไหล่ค่ะ ต่อไปค่ะ วงล่าง คือการให้มือทั้งสองตั้งวงอยู่ระดับหัวเข็มขัด ให้ลำแขนทอดเป็นส่วนโค้งนะคะ อยู่ข้างหน้า นิ้วหัวแม่มือแยกออกนะคะ งอเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือท่าล่อแก้ว เป็นลักษณะการจีบพิเศษ บางครั้งเรียกการจีบล่อแก้ว คือการนำนิ้วกลางมาจรดกับนิ้วหัวแม่มือระดับข้อที่หนึ่ง ส่วนนิ้วชี้ นิ้วนาง และนิ้วก้อยกรีดออกให้ตึง ท่านี้สามารถใช้ได้ทั้งลักษณะข้อมือตั้งขึ้น และหักข้อมือเข้าหาลำตัวค่ะ ต่อไปค่ะ ท่าโยตัว ก็คือการเอียงลำตัวและยกไหล่ไปทางด้านซ้าย จากนั้นค่อยๆบิดไหล่ให้กลับมาทางด้านขวา เป็นการเอียงตัวนะคะ ถ้าเอียงตัวทางด้านซ้าย ให้เอียงศีรษะด้านซ้าย ถ้าเอียงตัวด้านขวานะคะ เราก็จะต้องเอียงศีรษะทางด้านขวาค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการกล่อมตัวค่ะ คือการกดไหล่แล้วบิดไหล่ข้างที่กดมาข้างหน้า พร้อมกับเอียงศีรษะเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าโยกตัวค่ะ เป็นลักษณะการเอียงตัว โดยกดไหล่ไปทางด้านซ้าย แล้วค่อยๆบิดไหล่เล็กน้อยนะคะ ให้กลับมาเอียงทางด้านขวา โดยให้ศีรษะเอียงตามค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ คำตอบคือท่าโยตัวค่ะ ท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ คำตอบคือท่าจีบปลกหน้าค่ะ ท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ คำตอบก็คือท่าล่อแก้วค่ะ ท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ คำตอบก็คือท่าวงกลางค่ะ ท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ คำตอบก็คือท่าโยกตัวค่ะ ท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ คำตอบก็คือจีบปรกข้างค่ะ ท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ คำตอบก็คือท่าวงบนค่ะ ท่านี้มีชื่อว่าอะไรคะ คำตอบก็คือท่ากล่อมตัวค่ะออนไลน์ในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ